มายายเฮาหาเห็ดบัด สวัสดีอีกหนึ่งคลิปครับพี่น้องครับกำลังแพ็คเห็ดกับคุณยาย นะครับ เตรียมส่ง
ประมาณสิบ่หลายเหมือน
สมาชิกบ่หลายข้างตั้งแต่ลูกหลานโอ้ย หาเห็ดก่อนพี่น้องนะครับเห็ดเผาะครับมาใหม่ๆครับพี่น้องนี่ เห็ดเผาะเห็ดเผาะล้างสามน้ำมาสั่นคุณยายแล้ววะ ล้างสามน้ำก็เลยสิ แพ็คใส่ถุง เอาลงถังไว้นะครับ นี่ สามกะละมังเลย เดี๋ยวให้กับยายก่อน ถ้าซุ่มมาเฮ็ดซอยกับยากน้ำลูกน้ำเต้าว่าสั่นไปส่งไปโรงเรียนสนั่นอยู่เดี๋ยวให้ สั่งกิโลก่อนพี่น้อง อยู่กับยายสองคน ถ้าซุ่มนั้นมากับนั่นมาอยู่ เอาน้ำบอกให้เสด็จน้ำแล้วก็เทใส่ถุง ถือออกไปเก็บผักติ้วน้ำ น้ำทาง เก็บผักติ้วให้เพิ่นน้ำแถมผักติ้วให้เพิ่นพร้อมผู้ลางคนเพิ่นจะได้ผักติ้ว หนึ่งกิโลอ้าวแถมไปอีก นี่ นะครับ โลละสี่ร้อยห้าสิบเด้อพี่น้องเด้อเห็ดเผาะมาใหม่ๆครับพี่น้อง นะครับขันอยากกินสั่งเลยพี่น้องอย่าปล่อยไปโดนกูนี่ขันปล่อยไปโดนกูนี่แก่ เห็ดเผาะแก่กินบ่ได้ตอนนี้ก็ใกล้ใกล้สิเป็น คันที่บอกก็เป็นผู้บ่าวใหญ่แล้วเนาะ บ่าวใหญ่สาวใหญ่แล้วนี่นะครับ นี่ครับหนึ่งกิโลครับพี่น้องนะครับอันนี้ก็จะแสง ส่งไปแบบรถแช่เย็น รถฟิตเย็นนะครับเวลาส่งนะครับเราส่งแบบรถฟิตเย็นแช่เย็นนะครับ เพราะว่ามีบริษัทส่งแบบเย็นๆอยู่ อันนี้จานร้อยก็สิเอาใส่จังซี่ใส่ตู้ตู้ไอติมไว้นะครับ นี่ครับตู้ไอติมตัวนี้ เอาใส่ไว้ในนี่มันยามส่งกับพี่น้องเขาก็เอาขนขึ้นใส่ถังน้ำแข็งไปเลย ได้มาสามสิบโลครับมื้อนี้ สั่งมาได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเห็ดเผาะใหม่ๆดอกงามๆนะครับนี่ครับพี่น้อง ใหม่ๆดอกงามๆเลยครับ เห็ดถุงละโลถุงละโลเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปพี่น้องแอดไลน์มาโหลดนะครับ นี่ครับเดี๋ยวสั่งมาก่อน โอ้ยโลเกือบสองขีดเลยตัวนี้ ออกจักหน่อยนึง นี่หนึ่งโลพอดี
ไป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 
บ่มาง่ายดอกสองใหญ่นะเนาะ ถ้าเป็นทาเป็นเลี้ยวร่อยวะเรื่องก่อนสิไปออกไปส่งเห็ดพร้อม สิออกไปส่งเห็ดนะพี่น้องนํ นะครับก็เลยฝ้าวแน่มื้อนี้นะครับนี่ครับหนึ่งโลครับหลายๆครับแกงเต็มหม้อพุ่นละ สี่ร้อยห้าสิบนี่คุ้มอยู่ดอกนะครับ แกงเต็มหม้อครับเห็ดมันยังอ่อนอยู่แต่ว่าคันปล่อยไว้ขาม ไปอีกอาทิตย์หนึงนี่เรียบร้อยครับเป็นเห็ดแก่นะครับกินก็กินยากกันใส่มัน ใส่มันเป็นผงแล้วกินยากนะครับตอนนี้มันก็ยังอ่อนอยู่ นะครับ นี่ดอกบักใหญ่เลย สั่งได้สั่งได้พี่น้องนะครับเนาะ พร้อมส่งพร้อมส่ง วันที่หนึ่งที่สองก็สิออกไปงาน ไปล่ำนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เฮ็ดเฮ็ดซะก่อน ดอกนี้เป็นยังไงนี่ เอาทิม
เอาอัน
ดอกไหนมันแตกมันอันนี้เขาก็เอาทิมพี่น้อง
กลางเด้อ
ครับผม เดี๋ยวตัวนี้เบิดก่อนย่าใจเย็นๆ ไปเรื่อยๆ นี่ครับ โอ้ยโอ้ยแห้งเวียงอยู่แห้งเฮีย เอ้ยน้ำเข้าถุงไปเลย เทน้ำออกก่อน ไม่ดิ ถุงก็ดี มีแต่สีเฮียเท่ ให้เห็ดเพาะ กินอิหยังก็ปีละเทื่อไม้ปีเขาจะว่างั้นบอกยาย
เออ
กินไม้ปีเนาะ พวกเราคนว่าโอ้ยมาแพงแท้ว่าสันว่าซื้อซีนซื้ออันนี้บ่แพงปานนี้แต่ซีนมันมีซุมือ
มันก็
หมูมันมีซุมือไก่มันมีซุมือ เห็ดเพาะในปีละเทื่อครับพี่น้อง
เรื่องที่มันก็กินได้
อืม พวกเราคนว่าโอ้ยขอบ่ซื้อดอกก็ซื้อซีนงัวมาลาบเลยก็ซีนงัวมันมีซุมือเสียในเดียวนี้เรื่องของเรื่อง พอซื้อเป็ดซื้อไก่มันกินดอกมันมีซุมือของจังสันอันนี้มันมีปีละเทื่อคันยาก็กินโลดสะดอกคันบ่อยากก็บ่เป็นหยังสะดอก อาลังเทื่อก็ดีลังคนก็โอ้ขอบ่ซื้อดอก
กันแล้ว
เออขอไปซื้อหมูซื้อเป็ดซื้อไก่ดีกว่าพวกลังคนพัดว่า อันผู้เพิ่นอยากเพิ่นก็สั่งครับพี่น้องนะครับผู้เพิ่นอยากเพิ่นก็กินซ้ำว่าปีละเทื่อ นะครับบ่พันว่าให้กันแนวจังซี่ผู้ลังคนโอ้เห็นเพิ่นคอมเมนต์มา ไปซื้อเป็ดซื้อไก่ซื้อหมูดีกว่ามากินแบบนี้โลละสี่ห้าร้อยว่าซั่นว่าเอาผู้เขาเจ้ามักเนาะซั่นดอกผู้เจ้าบ่มักเจ้าก็จะเว้าติซั่นดอกว่า
เออบ่กินกิน
<laughs> เออเจ้าบ่มักเจ้าก็จะกินเก็บเงินไปซื้อหมูซื้อเป็ดซื้อไก่พุ่นซั่นดอก อันนี้เขาเจ้ากินปีละเทื่อ อาลังเทื่อก็ได้โอ้อย่าว่าให้กันถั่วซั่นดอกผู้เขาเจ้าอยากกินก็มีซั่นดอก เป็นไรยายเตรียมคักแล้วบ่ อ่ะกันเด้อกำลังไล่อยู่ <laughs> เครื่องตายคลิปไปพี่น้องเบิ่งเทิง เว้าเรื่องอันผู้คอมเมนต์มา เก็บเงินไว้กิน หมูกินไก่ดีกว่าว่าซั่นว่า
ว่าเกินนั่น
เกินบ่ นั่นพอดีโลนึงพอดีเลย ข่อยในมือเป๊ะขนาดเลยเป็นพ่อค้าได้แล้วตอนนี้พี่น้อง <laughs> มือเป๊ะเป็นพ่อค้าได้แล้ว เอา มือเป๊ะๆแล้วเป็นพ่อค้าได้แล้ว มันหูจักน้ำหนักแล้วตัวนี้บ่พอโลซ้ำนี่ ประมาณนี้บ่พอโลครับพี่น้อง กินโลดกินโลดพี่น้องเอ้ยปีละเทื่อผู้ลางคนเขาเจ้าเฮงสั่งไปเทื่อละสี่ห้าโลพุ่น
โอ้ย เฮ็ดแต่ยังว่าเฮ็ดอัน ปีละเทื่อจังกินกันนี่
อืม
มันเขาเรียนมันก็แห้งแพงแต่เขายังซื้อกิน
เออบักทุเรียนยังว่าเป็นอาหารกินเล่นครับเนาะบ่ได้กินกับข้าวคือเห็ดซ้ำเด้
เออยังซื้อพักกันซื้อบ้านเนาะผู้
โลละบ่หน่อยเด้บักทุเรียน
อ่ะ ผู้เฒ่าผู้บ้านเฮายังซื้อกินหาเงินบ่ได้ก็ได้
บาทนี่โลนึงเขาขายทั้งเปลือกบักทุเรียนนะ แม่นบ่ล่ะ
เออ
เอาเห็ดนี่ล้างขี้ดินขี้ดอนออกให้พร้อมนี่
มันของแปลกแล้วของอยากมันมันมัน
บาทในบักทุเรียนหน่วยนึงบ่แม่นตกไปสี่ห้าร้อยพุ่นติ
แพงปานใดโอ้ยบ่ว่าดอกมันละพันมันละห้าร้อย
แต่ผมก็กินปีละเทื่อคือกันบักทุเรียนก็ดีมันบ่กินได้กินอยู่บักทุเรียนก็กินปีละเทื่อคือกัน
หลายอยาก
กินเพราะมันว่าได้กินน้ำหมู่
กินที่นึงมันเสียสาด
คันบ่กินซะเลยมันกัดป้าขึ้นลำรอลำรออยู่
อืม ได้เปรียบใส่ของกินจ้า
แต่ผมมักมันมักมักทุเรียนซะนี่ผม ซะนี่ไข่นี่ผมมัก โอ้ใหญ่หน่อยมันเน่าบ่ใหญ่เนี่ยมัน มันมีหูเนี่ย
กินกินมานี่
มันเป็นหู เลือกออกให้อยู่เด้อพี่น้องเด้อหน่วยใดมันเป็นหูก็เลือกออกให้อยู่ บ่ได้ใส่ไปโหลดดอกคันเลือกบ่เห็นก็ขอโทษขออภัย อืม
ที่ว่าเอามาขายให้ตี
เฮียไปนกไปเฮีย
โอ้ยเดี๋ยวเราก็เอามาขายเดี๋ยวเนาะ
เออ
ไม่เคยขาย
เลือกออกให้อยู่ครับเลือกออกให้อยู่เด้อตัวใดมันหูเป็นหูเป็นแม่งก็ดี หนักพอดีหนึ่งกิโล โอ้ตัวกลางกองจนพุ่นแล้วยายแล้วล่างไปได้แล้ว เดี๋ยวใหญ่ลงมาก่อนพี่น้อง ตัวนี้สิใหญ่ลงมานี่เนาะยาย
อืมเอาไว้ก่อน
เอามาน้ำที่สามพี่ เฮ็ดน้ำเตเฮ็ดละช่วงนี้นะครับ <laughs> งานล่ำกับห่างๆแล้ว วันที่ยี่สิบสองเดือนมิถุนาปิดฤดูกาลนะครับฝากพี่น้องในเด้อนะครับ มาเบิ่งมาแย่งอยู่สนามกีฬากลางบ้านแพง วันที่ยี่สิบสองนะครับ เพชรลำเพลินปิดฤดูกาล เสียปลาแดกไปขายน้ำปลาแดกตอนเฮ็ดเพาะได้คันคันมันเหลือก็เสียไปน้ำ พ่อกันหลังห่านวันที่ยี่สิบสอง แต่วันที่หนึ่งนี่อยู่ใกล้ๆนี่อยู่เรื่องนกท่า วันที่สองอยู่บ้านไผ่เมืองพ้นนะครับ เหลืออยู่สองงานนี่แหละแล้วก็อีกงานวันที่เท่าไหร่บุวันที่สิบกว่านี่แหละ แล้วก็รอปิดวงนะครับเดือนเดือนหน้ายังอยู่สามงานนะครับ อือพ่อก่อนยาย
บ้าน
อ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวบัดนี้ขออนุญาตปิดคลิปก่อนเด้อสิให้เฮ็ดให้มันแล้วครับมันสิสวยสิได้ไปส่งเฮ็ดให้เพิ่นแล้วก็สิไปเก็บผักติ๋วนํ
บัดนี้
นะครับแถมให้พี่น้องครับผม
รอเขาสิมาจองนู่นน่ะเนาะ
อืม
ตัวนี้ไปหาออกพรรษาบ่
แม่นครับซ้อมใหม่แล้วบัดนี้
อืม
ซ้อมใหม่ซ้อมเรื่องใหม่เบิดแล้วบัดนี้สมมุติว่าเฮาปิดวงแล้วเฮาก็ซ้อมใหม่เบิดเริ่มต้นใหม่อีก นะครับอ่ะโอเคครับพี่น้องอย่าลืมสั่งมาเด้อครับเด้อฝากนะครับพี่น้องเฮ็ดเพาะเฮ็ดเพาะ